สวัสดีครับ รายการท้าชนในคลิปนี้เป็นการนำหูฟังทรงใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือหูฟังทรง clip-on นั่นเอง ซึ่งรุ่นที่เรานำมาท้าชนก็คือรุ่น SoundPEATS PearlClip Pro ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และ Edifier Comfo C R วัน ในราคา สองพันเก้าสิบ บาท เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ Edifier รุ่นนี้เนี่ยมี สอง ชื่อนะครับ ก็คือ Comfo C และ อาร์ วัน ซึ่งดีไซน์ภายนอกเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วก็คือรุ่นเดียวกันนะครับ และคลิปนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่า อาร์ วัน นะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย อย่างเช่นการดีไซน์ที่โดดเด่น การเชื่อมต่อได้ สอง เครื่องพร้อมกัน driver ของหูฟัง ทั้งสองรุ่นก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย อย่างเช่นการดีไซน์ที่โดดเด่น การเชื่อมต่อได้ สอง เครื่องพร้อมกัน driver ของหูฟัง และแน่นอนว่าถ้าพูดกันในเรื่องของพลังเสียงแล้ว อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน แต่จะแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ โดยในคลิปนี้มาดูกันว่ารุ่นไหนจะตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้มากที่สุด ตั้งแต่การแกะกล่อง ชำแหละสเปค ฟังเสียง และลองไมค์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าหูฟังสองตัวนี้ แต่ละตัวมีจุดต่างกันยังไง และตัวไหนน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ใบหูของแต่ละคนเนี่ยมีขนาดและลักษณะที่ไม่เหมือนกัน บางคนใส่หูฟังทรงหนีบหูแล้วเจ็บ บางคนใส่แล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกเจ็บใบหูก็ได้ หรือเสียงที่ได้ยินแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งเกิดจากขนาดของใบหูแต่ละคนนั่นเอง ดังนั้นควรพิจารณาให้ดีก่อนซื้อหูฟังทรง clip-on นะครับ และคลิปนี้ก็ทำขึ้นตามเสียงที่ผมได้ยินนะครับเริ่มกันตั้งแต่ตัวกล่องแพ็กเกจเลยนะครับ ตัว Edifier อาร์ วัน สำหรับตัวที่เรานำมาท้าชนในวันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวกล่องเป็นทรงสี่เหลี่ยมสีครีมจัตุรัสขนาดเล็กกระทัดรัด หน้ากล่องสกรีนรูปหูฟังพร้อมโลโก้ Edifier และชื่อรุ่น อาร์ วัน อยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลังและด้านข้างเป็นสเปคย่อยๆครับ เปิดออกมาก็จะเจอกับคู่มือการใช้งาน สายชาร์จ ยู เอส บี Type C และตัวกล่องชาร์จหูฟัง อาร์ วัน ดีไซน์กล่องชาร์จเป็นสีดำเงา ด้านหน้ามีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ มีสกรีนลายคำว่า Edifier สีเหลืองทอง ดูสวยงาม สกรีนลงบนกล่องชาร์จลงไปเลย ส่วนด้านหลังเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C พร้อมปุ่มรีเซ็ต เปิดกล่องชาร์จออกมาก็จะเจอกับหูฟังจัดวางในช่องแยกซ้ายขวา ดึงหยิบหูฟังออกมาใช้งานได้เลย ความพิเศษของหูฟังตัวนี้ก็คือสามารถใส่ที่หูฟังข้างใดก็ได้ ตัวหูฟังเนี่ยจะแยกข้างให้อัตโนมัติหูฟังมาในโทนสีดำ วัสดุที่ใช้เป็นพลาสติกที่ดีไซน์ออกมาพรีเมียม สวยงาม โฉบเฉี่ยวมากๆ มีโลโก้ Edifier เล็กๆ อยู่บนหูฟังแบบมินิมอลด้วย สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ การสวมใส่ของ Edifier อาร์ วัน สวมใส่แล้วเนี่ยไม่รู้สึกหนีบหู ใส่เข้าใบหูได้สบายๆ ตัวก้านค่อนข้างอ่อน ทำจากพลาสติกดูแข็งแรง ทนทาน ติดตรงที่ตัวหนีบด้านหลังเนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่หูเล็ก เพราะใส่แล้วอาจจะเกิดอาการเจ็บใบหูก็ได้ครับ มาที่ SoundPEATS PearlClip Pro กันบ้าง ดีไซน์ของกล่องเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาว ด้านหน้าสกรีนรูปหูฟัง พร้อมชื่อแบรนด์ SoundPEATS ที่มุมซ้ายบน และชื่อรุ่น PearlClip Pro ที่มุมขวาล่าง ส่วนด้านหลังและด้านข้างก็จะเป็นพวกรายละเอียดสเปคเด่นๆของรุ่นนี้แบบคร่าวๆครับ เปิดมาภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ ถัดมาก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ดีไซน์ของกล่องชาร์จเป็นสีดำดูพรีเมียมเลยนะครับ มีปุ่มรีเซ็ตให้ที่ด้านหน้ากล่องพร้อมไฟบอกสถานะแบตเตอรี่เล็กๆ และมีรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้ด้านหลังกล่องชาร์จ เปิดกล่องออกมาก็เจอกับหูฟังทรง clip-on หากมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ให้แกะออกแล้วชาร์จก่อน ตัวก้านหูฟังทำจากยางให้ feel จับที่รู้สึกได้ว่าพรีเมียมมากๆ โดยจะมีแถบโลหะครอบอยู่ด้านบน เป็นแผงฟังก์ชัน touchscreen อยู่ฝั่งที่เป็นลำโพง โดยฝั่งหนึ่งของหูฟังจะมีแผ่นขั้วทองแดงสำหรับการชาร์จลงในกล่องชาร์จ เวลาชาร์จสามารถใส่ฝั่งใดก็ได้ลงในกล่องชาร์จ ซึ่งถือว่าสะดวกสบายมาก และสามารถใส่ที่หูข้างใดก็ได้ ตัวหูฟังจะแยกข้างให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ การสวมใส่นะครับ เวลาสวมใส่ให้หนีบเข้ากับใบหู โดยให้ฝั่งที่เป็นลำโพงอยู่ภายในหู และฝั่งที่เป็นแผ่นทองแดงอยู่แล้วอยู่ภายนอกหู สวมใส่แล้วรู้สึกสบายใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกปวดหู ตัวก้านทำจากยาง และที่หนีบด้านหลังมีขนาดเล็กกว่า Edifier เล็กน้อย ทำให้การใส่ทำ activity ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายกว่า แต่สำหรับผู้ที่ใบหูเล็กใส่นานๆ ก็อาจจะรู้สึกเจ็บหูได้เช่นเดียวกันครับ มาดูที่สเปคกันนะครับ สเปคของ SoundPEATS PearlClip Pro และ อาร์ วัน เป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ เหมือนกัน Driver ของ SoundPEATS PearlClip Pro มีขนาด สิบสอง มิลลิเมตร เป็นแบบ Dual Magnetic Dynamic Coil และ Dynamic อี คิว Algorithm ส่วนของ Edifier อาร์ วัน มีขนาด สิบสอง มิลลิเมตร เป็นแบบ Dynamic Driver บวกกับ Dual Composite Diaphragm ตัว PearlClip Pro กันน้ำกันฝุ่นเป็นแบบ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ส่วน Edifier อาร์ วัน เป็นแบบ ไอ พี ห้าสิบหก ไมโครโฟนของ PearlClip Pro ให้ไมค์มาข้างละหนึ่งตัว พร้อมระบบลดเสียงรบกวนระหว่างสนทนา ส่วนไมค์ของ Edifier อาร์ วัน ให้ไมค์มาข้างละหนึ่งตัว เป็นแบบ เอ ไอ Core Noise Reduction ความจุแบตเตอรี่ของ PearlClip Pro ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง หก ชั่วโมงต่อการชาร์จ ส่วน อาร์ วัน ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด เจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จ น้ำหนักของหูฟัง PearlClip Pro อยู่ที่ข้างละ ห้า กรัม ส่วน Edifier อาร์ วัน อยู่ที่ ห้าจุดแปด กรัม ฟีเจอร์อื่นๆของ PearlClip Pro รองรับแอป Peace Audio รองรับ Game Mode อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด millisec และยังรองรับ Movie Mode มี Multi Point Connection สลับไปมาระหว่างอุปกรณ์ สอง เครื่องได้ ส่วนฟีเจอร์ของ Edifier อาร์ วัน รองรับแอป Edifier Connect มี Game Mode มี Multi Point Connection สลับไปมาระหว่างอุปกรณ์ สอง เครื่องได้ มี Wearing Detection ระบบตรวจจับการหยุดเพลง เล่นเพลง ขณะถอดหรือใส่หูฟัง และยังมีฟังก์ชันไล่น้ำออกจากหูฟังด้วยครับ สรุปสเปคของ SoundPEATS PearlClip Pro เหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพเสียงที่ปรับแต่งได้อัตโนมัติ เพราะมี Dynamic อี คิว Algorithm และน้ำหนักเบาสวมใส่ได้สบายมากกว่า เหมาะสำหรับทำกิจกรรมทุกไลฟ์สไตล์ อย่างเช่นออกกำลังกาย เล่นเกม หรือว่าดูหนัง เพราะมีทั้ง Game Mode Movie Mode และยังสามารถสลับไปมา สอง เครื่องด้วย Multi Point Connection อีกด้วยครับ ส่วน Edifier อาร์ วัน สเปคเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังที่ใช้งานได้ยาวนานกว่า ทนทานกว่าต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ และก็มีฟีเจอร์อัจฉริยะอย่างเช่น Wearing Detection และ Multi-Point Connection เช่นเดียวกับ SoundPEATS PearlClip Pro ด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างและเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย จึงบอกได้ว่าทั้ง SoundPEATS PearlClip Pro และ Edifier อาร์ วัน เป็นตัวเลือกที่ดีในระดับเดียวกัน ถึงแม้ราคาจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ มาใน part นี้เป็นเรื่องของเสียงนะครับ หัวใจสำคัญเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงที่ได้จากหูฟังทั้งสองตัวนี้กันก่อน และกลับมาท้าชนในเรื่องของเสียงครับ
All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use.
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
เจ็บอีกกี่ครั้งก็ไม่เคยจำบอกช้ำมาเท่าไร ไม่เคยเรียนรู้สักทีกี่ครั้ง ที่ฉันฝังชีวิตไว้ตรงนี้ เจ็บแล้วช่วยจำสักทีได้ไหม เจ็บอีกกี่ครั้งก็ไม่เคยจำบอกช้ำมาเท่าไร ไม่เคยเรียนรู้สักทีกี่ครั้ง ที่ฉันฝังชีวิตไว้ตรงนี้ เจ็บแล้วช่วยจำสักที ได้ไหม
เริ่มที่ย่านเสียงของ Edifier อาร์ วัน กันก่อนนะครับ ย่านเบสเนี่ยเบสให้มาเป็นลูกมวลหนา แต่ด้วยความที่เป็นหูฟังสไตล์ clip-on จึงทำให้ย่านเบสเนี่ยมีความเบาบางลงเล็กน้อย แต่ก็ยังสามารถประคองย่านอื่นไปได้อย่างดี หัวโน้ตของเบสและแรงประทะจากกระเดื่องรู้สึกชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด ย่านกลางสำหรับในส่วนของเสียงร้อง ย่านกลางที่หายห่วงได้มาตรฐานของ Edifier ทั้งเสียงร้องผู้ชายและเสียงร้องผู้หญิง หัวโน้ตที่ได้มีความหนา และปลายเสียงที่ได้ก็มีความคมชัดโทนของเสียงร้องที่ได้จะเป็นโทนสว่างนำออกมาด้านหน้าดนตรีแบบรู้สึกได้อย่างชัดเจน ย่านเสียงกลางไปจนถึงย่านกลางแหลม มีความพุ่งมาก ทำให้ได้ยินหัวโน้ต หางเสียง และคำร้องที่ชัดเจนครับ สำหรับย่านแหลม หัวโน้ตชัด ชัดมาตั้งแต่ย่านกลางแหลมแล้วนะครับ ปลายเสียงเก็บตัวเร็ว ทอดได้ไม่ไกลมากนัก มีความใสแต่ไม่ถึงกับเป็นประกายมาก พอจะมีเสียงซึบซับสอเสือซอโซ่ของนักร้อง เสียงไฮแฮทของกลองให้ได้ยินอยู่บ้าง จึงทำให้ย่านเสียงแหลมที่ได้จากหูฟังตัวนี้ไม่แสบเสียดหูครับ เวทีและมิติเสียงครับ เอาที่เวทีเสียงก่อน มีขนาดกลางๆ ค่อนไปทางกว้างเล็กน้อย มิติเสียงที่ได้ยินมีความลึกพอประมาณ ได้ยินตำแหน่งของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นไม่ห่างกันมาก และรายละเอียดของแต่ละย่านเสียงเนี่ยก็ขับออกมาได้ดี และย่านเสียงของ SoundPEATS PearlClip Pro มาเริ่มกันที่ย่านเบสกันก่อน ด้วยความที่เป็นหูฟังประเภท Clip-on เมื่อสวมใส่แล้วตัวลำโพงของหูฟังจะไม่ได้อยู่ในรูหู จึงทำให้ย่านเบสที่ได้ยินมีความเบาบางเล็กน้อย เบสเนี่ยมีลูกขนาดเล็ก มีแรงปะทะจากกระเดื่องให้รู้สึกได้เล็กน้อย แต่รวมๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเสียงที่ได้ยินนั้นแห้ง หรือว่าไม่มีมวลแต่อย่างใดนะครับเสียงกลางทำได้ดีเกินกว่าที่คาดนะครับ สำหรับย่านกลาง เสียงร้องที่ได้เนี่ยทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงมีความหนาและก็คมชัด ได้ยินหัวโน้ตและหางเสียงร้องที่มีความชัดเจน โทนเสียงร้องที่ได้มีความสว่าง อยู่ในตำแหน่งที่นำหน้าเครื่องดนตรี ส่วนของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นก็ยังสามารถให้รายละเอียดที่ชัดเจนพอสมควร โดยรวมแล้วหูฟังตัวนี้ถือว่าให้ย่านกลางที่สะอาดและก็ชัดเจนทีเดียว ย่านแหลมมีความใส คมชัด ได้ยินซิบซิบซับซับอย่างชัดเจน แต่ไม่บาดหูความเป็นประกายในย่านแหลมของหูฟังตัวนี้อาจจะไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนะครับ ปลายเสียงที่ได้เนี่ยมีความชัดเจน และสามารถทอดได้ไกล ทำให้ไม่ได้รู้สึกอึดอัด สามารถสวมใส่ฟังนานๆได้ตลอดทั้งวันครับ เวทีและมิติเสียง ความกว้างของเวทีเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก เนื่องจากหูฟังเนี่ยเป็นแบบ clip-on จึงทำให้ถูกจำกัดด้วยขนาดของเวที แต่ก็สามารถรู้สึกได้ถึงตำแหน่งที่แตกต่าง ระหว่างเสียงร้องกับเครื่องดนตรี โดยเสียงร้องเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าคาแรคเตอร์ของหูฟังตัวนี้จะโฟกัสไปที่ย่านกลางแหลมที่ทำออกมาได้สะอาดและก็ชัดเจนดีเลย โดยรวมแล้วถือว่าใส่ฟังได้สบายทั้งวันเลยครับ สรุปนะครับ ระหว่าง Edifier อาร์ วัน และ SoundPEATS PearlClip Pro ย่านเบสเนี่ยผมให้ Edifier ชนะนะครับ ด้วยเบสเนี่ยที่ให้มาค่อนข้างหนา เสียงกระเดื่อง เสียงกลองให้มาค่อนข้างลูกใหญ่พอสมควร จึงชนะในหัวข้อย่านเบสไปครับ ย่านกลางผมให้ SoundPEATS PearlClip Pro ชนะนะครับ ด้วยย่านกลางที่มีความสะอาด และรายละเอียดของเสียงดนตรีที่ดีกว่า เสียงร้องเนี่ยหนากว่า คมชัดทั้งในส่วนของหัวโน้ตและหางเสียง มีความสะอาดและรายละเอียดที่มากกว่า ทำให้ฟังเพลงได้เพลินๆเลยครับ ย่านแหลมผมให้ SoundPEATS PearlClip Pro ชนะเลยนะครับ ด้วยความที่ใสคมชัดกว่านั่นเอง และทอดเสียงได้ลึกกว่า ทำให้ย่านเสียงแหลมเนี่ยมีความสมดุลและฟังได้นาน เวทีและมิติเสียงนะครับ ผมให้ Edifier อาร์ วัน นะครับ ด้วยเวทีเสียงที่กว้างกว่าเล็กน้อย และตำแหน่งเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ห่างกันมาก ทำให้ได้มิติที่พอดีครับ สรุปโดยรวมนะครับ Edifier อาร์ วัน เนี่ยชนะในย่านเบส และเวทีเสียงที่กว้างกว่า ส่วน SoundPEATS PearlClip Pro ชนะในย่านกลางและย่านแหลม ด้วยความคมชัดและความสะอาดที่ทำได้ดีสุดๆ ถ้าหากต้องการเสียงเบสที่มีมวลและเวทีเสียงที่ฟังสบาย Edifier อาร์ วัน เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าครับ แต่ถ้าหากว่าคุณชอบเสียงร้องที่โดดเด่นและก็เด่นชัดเลยเนี่ย ย่านแหลมที่ใสคม SoundPEATS PearlClip Pro จะตอบโจทย์กว่าครับ มาใน part นี้นะครับ มาทดสอบเสียงไมโครโฟนกันนะครับ เริ่มที่ Edifier อาร์ วัน Edifier อาร์ วัน เนี่ยมีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ เอ ไอ Algorithm ตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟน Edifier อาร์ วัน ทดสอบพูดอยู่ในอาคารนะครับ เสียงที่ได้ยินก็ชัดเจนแบบนี้ครับ ตอนนี้สลับมาอยู่ภายนอกอาคารนะครับ ยังคงใช้ Edifier อาร์ วัน อยู่เช่นเคย เสียงที่ได้ยินก็จะได้ยินความคมชัดแบบนี้เลยครับ
มาต่อกันที่ SoundPEATS PearlClip Pro นะครับ ไมโครโฟนเนี่ยมีความชัดเจนดี มีระบบตัดเสียงการรบกวนขณะสนทนาเช่นกัน คุยกันในที่เงียบๆเนี่ยก็ชัดเจนปกติ แต่ถ้าเกิดว่าคนเยอะๆ อาจจะได้ยินเสียงคนรอบข้างเล็กน้อย จะต้องพูดให้ดังกว่าเดิมขึ้นนิดนึง แต่ไมค์เนี่ยจับเสียงพูดได้อย่างชัดเจนครับ
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro นะครับ ทดสอบพูดอยู่ในอาคาร เสียงที่ได้ยินก็มีความคมชัดแบบนี้เลยครับ ตอนนี้สลับมาภายนอกอาคารบ้างนะครับ ยังคงเป็นไมโครโฟนจากหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้มีความคมชัดแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับไมโครโฟนทั้งสองตัว ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบไมค์ของ SoundPEATS PearlClip Pro เนื่องจากสามารถจับเสียงพูดของผู้พูดได้ดีกว่า ดังนั้นในหัวข้อนี้ผมจึงให้ SoundPEATS PearlClip Pro ชนะไปครับ มาสรุปกันนะครับ เมื่อพิจารณาถึงความคุ้มค่าในแง่ของราคาต่อประสิทธิภาพแล้ว SoundPEATS PearlClip Pro และ Edifier อาร์ วัน ต่างก็มีจุดเด่นที่เหมาะสมกับราคาของแต่ละรุ่น อย่าง SoundPEATS PearlClip Pro จะได้รับคุณสมบัติที่โดดเด่นในด้านเทคโนโลยีเสียง อย่างเช่น Dynamic อี คิว Algorithm ที่ช่วยปรับสมดุลเสียงได้ดีเยี่ยม พร้อมโหมดเฉพาะอย่าง Game Mode และ Movie Mode ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการประสบการณ์ที่หลากหลาย ฟีเจอร์รองรับการใช้งานผ่านแอป Peace Audio ยังช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามความต้องการนอกจากนี้ด้วยน้ำหนักเบาเพียง ห้า กรัม และการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสี่ ที่เสถียรเช่นเดียวกันทั้งสองรุ่น ทำให้หูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากครับ ทางด้าน Edifier อาร์ วัน แม้จะมีน้ำหนักมากกว่าเล็กน้อย และดีไซน์คลิปหนีบหลังใบหูเนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ชดเชยด้วยแบตเตอรี่ที่ยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รวมถึงฟีเจอร์ที่เน้นความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น Wearing Detection ที่ช่วยหยุดเพลงอัตโนมัติเมื่อถอดหูฟัง และมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบหก ที่ทนทานกว่า ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ของ SoundPEATS PearlClip Pro ฟีเจอร์ Multipoint ที่รองรับการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์ที่มีมาให้เหมือนกัน ทำให้ Edifier อาร์ วัน เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกและความหลากหลาย ในราคาที่แพงกว่าเล็กน้อย ดังนั้นความคุ้มค่าของหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการการใช้งานของคุณเลยครับถ้าเกิดว่ากำลังมองหาประสิทธิภาพเสียง น้ำหนักเบา และราคาที่ถูกกว่า SoundPEATS PearlClip Pro ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะตอบโจทย์ที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการฟีเจอร์ที่ครบครันและทนทาน Edifier อาร์ วัน ในราคา สองพันเก้าสิบ บาท ก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับถ้าเกิดว่าสนใจ SoundPEATS PearlClip Pro ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี ส่งตรงจากร้าน eGadget Thailand ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ description ด้านล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Edifier อาร์ วัน กับ SoundPEATS PearlClip Pro ทุกคนคิดยังไงบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วย ชอบตัวไหนอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ